ครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นนะครับเนาะ เอาพี่น้องมื้อนี้พาไปเบิ่งอ่า เลขสูตรเด็ดสูตรดังเนาะ ของปู่ค่ายร่มไทรครับผมเนาะหลังจาก งวดที่ผ่านมาก็บ่ทำให้ผิดหวังคือเก่าเด้อพี่น้องเด้ออ่าศูนย์สามฟันลาง เนาะ สำหรับงวดนี้ ปู่เพิ่นก็มั่นใจคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเน้นให้มากับทางช่องเป็นกรณีพิเศษครับผมเนาะ เอาผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังเนาะขอให้มีโชคมีชัย นะครับเนาะให้ถูกใจต้องตาพ่อแม่พี่น้อง อ่าขั้นมักเลขสูตรปู่ เนาะหรือว่าติดตามอยู่ อ่า เลขติดเลขมาเนาะครับเนาะก็คือสูตรคำนวณเพิ่นเนาะ เอาไปรับชมรับฟังนำกันสำหรับวันนี้เพิ่นติเน้นจะได้เป็นพิเศษพี่น้อง เนาะ ได้ยินข่าวว่าอันตลอดพี่น้องออกปุ๊บอันปั๊บเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปรับชมรับฟังบรรยากาศนำกันปู่เพิ่นสิสาธยายสู่ฟังครับผมเนาะ
มันก็เข้ามันก็เข้าจบเสียอยู่ นี่คือหกห้าห้าหกเนี่ยข้อยก็เลยหลีก หลีกอันนี้อันนี้ข้อยก็ อ่านั่นว่าบ่มีสี่ ก็เลยว่าบ่เน้นปานใด เนี่ยมันมักเนี่ย สามมาเออล่างเนี่ยสาม้
ล่างนี่ โอ
อ่า
สามมันสามตัวเนี่ยมีตัวนี้สามเก้าสามเจ็ด
งวด งวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าวันที่ผ่านมา
สามเจ็ดสามศูนย์สามห้านี่เท่านั้น
อ่า อืม
อ่า ถ้าอันนี้เรียกชุดทูบ
อ่า
โอ
มานี่เฮ้อมันสิ
้
ไปยังไงน้อว่าซั่นนั่นหรอกก็มัน
กูว่าแต่ศูนย์มันสิยังงวดงวดที่แล้วมันมี
อ่า
อ่า
ศูนย์เนี่ยถ้าศูนย์สิ
อ่า
ครับผม
มาก็คือ
ก็มีสามศูนย์ศูนย์สามเท่า
นี่ แมน
อ่า
นั้นเนาะ
โอ้ยบาทนี้
เอานี่
โอ้
แนวทาง
ฮะเอานั่น
หนึ่งเมษาบาทนี่ ที่ยังนะบาทนี่ปู ปากกามีมันนะบาทนี่จะไปขีด เอฟ ซี ข่อยเห็นบ่เนาะพี่น้อง เอฟ ซีเอ้ยมาแล้วได้อบาทนี่เด้อ
อ่ะเขียนเขียน
อืม
อาจจะจับใจอันนั้นนะปู
มันต้องมี
สำหรับอ่าวันที่หนึ่งนะครับเมษา
อ่าวันที่หนึ่งเมษา
อ่าปูค่ายร่มไทรครับ
มัน เออมันมี มันมีสี่ห้าเก้า
สี่ห้าเก้าครับปู
เออมันก็มี คอยดึงสี่กับหาลงมา
หนึ่งสี่กับหาเนาะปู
อืมสี่กับหาลงมา
เอาเนาะครับเนาะ อ่ามีสี่มีห้ามีเก้า
อืม
อ่าสำหรับค่ายร่มไทรครับ เนาะสำหรับงวดนี้ได้อพี่น้องเด้อ งวดที่แรกกับเข้าเนาะ
บานนี้บานหนึ่งสี่นี่
ศูนย์สามสามศูนย์
มันจะมีหนึ่งสี่หนึ่งห้า นี่หนึ่งห้า
โอ้วิ่งสี่วิ่งสี่วิ่งห้า
ห้า ห้าแต่ตัวเดียววงกลมให้คือสี่
ครับเน้นสี่
เรียนสี่เน้นถ้าข่อยซื้อดอก
โอ้ <laughs> เอาก็ต้องสูตรเนาะเจ้าของสูตรเนาะ
ตัวของสูตร
เจ้าของสูตรก็
เจ้า
ตัวของสูตรนี่มัก
เน้น
สี่มาเนาะ
สี่
ครับผม
ปู่สี่มาเนาะปู่เนาะ
นะ สิบสี่
อ่า
สิบห้า
ครับผมอ้าว
อ่าสองสี่มาด้วยบันโง่มาด้วยบัน
สิบหายมาอีกแล้ว
โง่มาสิหาเนาะปู่
สิบห้า สองห้าหาย
<laughs> อ่าสองหาหาย
บันนี้มาสี่แปดสี่ศูนย์ เก้าสามสี่หก
อืม
เห็นไหมบานนี่เลขบนนี่
อันนี้
สองสองกับแปดด้วยบัน
อันนี้วิ่งบนสองกับแปด
อ่ามาที่มีสองหกมาแทนสองห้า
ครับผม
ก็มาสี่แปด
ครับ
อ่าสี่สอง
อืม
อ่าสามเก้า สามเก้าตัวใดรัดตัวใดตัวนี้ก็มีสามเก้าก็มีเก้าสามสามเก้านี่มาจากนี่
ครับผม สามเก้าเก้าสาม
มาจากตัวเก้านี่
อืม มาจากเก้า
แต่เก้ามานี่มาใส่สามหนวดเด่น
หัวขั้นเก่ามาก
นะ สี่ล่างสี่บน สิบสี่ล่างกับสิบสี่บนนี่ ตัดบ่ได้
ครับผม
นี่เห็นบ่ได้สี่สองบน
อ่า
อ่าสองสี่ล่าง
โอ้ก็
เลขมันหน่อยๆตัวนี้ให้สังเกตหน่อยได้
ครับผมแม่นแม่นแต่ว่าเป็นตัวเดียวกันเนาะ
เออเลขตัวเดียวกัน
โอ้
คันคือ ผู้ที่สีเพิ่นมีคันมีสิบเจ็ดแน่นอน เป็นตัวดังเลยล่ะ
ฮะ
เจ็ดสิบเจ็ด
อืม
อ่าถ้า
ลงได้เล่น
สิบเจ็ดเด้
คันนี้จากของเฮาลุยจากของเฮาไปสิบเจ็ด
โอ
เล่นไปสิบเจ็ดตัวเดียวเลย
้ ขั้นนี้จากสูตรนี้
เออคันนี้จากตัวนี้ไป
อ่าสมมุติเนาะ ก็
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้คือของข่อย เด่นเออเจ็ดนี่คือดับบน
ครับ
อ่าไปเด่นล่าง
เจ็ดนี่อยู่ล่าง
อืม
อ่าไปไปไปอยู่ล่างเจ็ดนี่
อืม
โอ้ขั้นเจ็ดมา
เอาคันเจ็ดมา
คือลงล่างอย่างเดียว
คือลงล่างอย่างเดียว
น่าดูเนาะปูเนาะ
อืม
ถามมันจะมาอีกเนาะปู
คันสิไม่
อืม
ถ้าว่าคันเลขนี่คันชื่อไปหาซื้อไว้ลอตเตอรี่นี่คือสิบสี่กับสองสี่
หนึ่งสี่และสองสี่
หนึ่งสี่กับสองสี่
เออ เออคันเขาไปซื้อไปลอตเตอรี่
ขั้นหาลอตเตอรี่เนาะพี่น้องเด้อ
เออ อืม
อ่าคือว่าเพิ่นเน้นล่าง
ถ้าเดี๋ยวนี้บ่เดี๋ยวนี้บ่มีขายแล้ว
เอา
เออบ่มีขายอีกแล้วมาหาแห่งสายอีกแล้วโอ้
เอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ย
ถ้า
เออ
ว่าแต่ออกจากทำมาหาแห่งกันเลย
เลขบน เลขบนนี่เน้นสองนี่ล่ะ
สองสอง
อ่ะ
เออสี่สอง
สอง
สองหกสี่สอง
บนเน้นสองนะคะ
อ่าเน้นนะ
เน้นสอง
อันนี้สอง
สองหกกับสี่สอง
อ่า
อ่า
อืม
ตัวท็อปเด้อพี่น้องเด้อตัวท็อป
เพียงตัวสี่แปดอันนี้ก็มีสี่แปดเพื่อน
จ้าปู
เออซ้ำตัวเดียวกันเนาะปูเนาะ
ทำตัวเดียวกันเลย
อ่า
มันมันมีอะไรเท่าอย่างนั้นเลย
อืม
ถ้าสี่
อันอันนี้อันนี้ยังนี่ปูนี่
สี่หาเก้าเนี่ยมันลงสิบสี่
หนึ่งสี่
โอ้สิบสี่
หนึ่งสี่มีทั้งบนทั้งล่าง
โอ้
มีทั้งบนทั้งล่าง
อ่าไปได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งสี่
ไปทั้งบนทั้งล่าง คือเก้าสามนี่
เนาะ ครับผม
บันหกสี่นี่สี่หกเนี่ยเขาก็
อืม
รัดไว้คือกันเท่ากับว่าที่แน่นอนนะแต่ว่ามันจะใน
โดงวันนี้งวดนี้เน้นสี่
ล่าง เออแล้วที่ไปยังไง
อืม
ถ้าถ้าถ้ามันออกยาก
อืม
แต่ว่ากันปัดบ่ได้บันมันตกตกตัวนี้บัน
เออก็คือคำนวณในบ้างสี่เนาะปูเนาะ
มันตกตัวนี้ตกสี่ห้าเก้า
อืม
แต่คือมาสังเกตมันหันกระตกตัวเขา
ครับ
มันบ่บันมันตัวเก่าอันสามแปดเก้า
ครับ
มันก็มันก็คอยกระดึงแปดกับสามลงไปคือ งวดนี้กันมาตก
อืม
ตกสี่ห้าเก้า
ครับผม
สี่ห้าเก้า
สี่ห้าเก้าก็ตกแล้วก็ดึงห้ากับสี่ลงไป
ครับ
ไปมันมาไปจับคู่ไปตรงนี้แค่นั้น
อ่า คือ
บ้านเรียกบนก็เฮ็ดตัวลงมาสอง สองกับแปด
อืม
อืมแต่ก็ได้เอาสองกับแปดมาเป็นตัวเด่น ตามจริงมัน สองแปดสี่เด้
สองแปดสี่
สี่มันมีอยู่แล้วนะสี่มันมีอยู่แล้วนะเลยบอกว่าใช้เลขสามตัวคือยังไง
ครับผม อ่าอ่า
เด็กเด็กเด็กบุญ
ครับผม
มันจะมีสองแปดสี่ อันนี้บัญชีมันมีอยู่แล้วบัญมันช่วยกันกับบนล่างกับบน
อืม
มันก็เรียนชี้เนี่ยก็ได้เป็นบนเป็นล่างได้
เมื่อกี้ว่ามาทั้งบนทั้งล่าง
มัน
อืม
งวดนี้บ่แน่เลยเนาะปูหรือมันจะมาทั้งบนทั้งล่าง
มาทั้งบนทั้งล่างได้เขาบ่แน่ ก็อาจจะมาดิเนาะ
โอ้
สี่เนาะมันมันโดนเลยดิสี่
ค่ะ
โดนครับ
โดนโดน
นี่ผมมา
ผมเนาะ
ดีๆเนาะปูเนาะ
อีหลีถ้าปีไก่ถ้าปีหก
โดนด้วยสี่เนี่ย
อืม
ถ้าปีหกสาม
สมัครเจ็ดนี่มาดูเลย
ถ้าปีหกสี่เนี่ย
อืม อันหนึ่งสี่นี่ก็
มันก็มีสี่ห้า
นำตะกอนปีใหม่ผุนได้ปู
เออแม่น
อันหนึ่งสี่สี่หนึ่งนี่นำตะกอนปีใหม่ผุน
เอาว่าซั่นติ
มันจะออกเป็น มันจะออกเป็นอะไร
<laughs> เออ
อ๋อมีสี่ห้ากับสิบสี่นะ
อืม
อ่าสิบห้ากับสิบสี่ฉันออก ตั้งแต่ก็ไปจะเป็นหลักร้อย
ครับ
อืม
มาหลักร้อยก็มี สี่เจ็ดสองว่ะอันนั้นก็ อันนั้นก็สี่สอง
อืม
สี่สองสองไปไม่ได้
อืม
จะมากก็มาสิบสี่กับสี่ห้าโดยแล้วมาจะออกตารางนี่
ครับ
ทำสี่มา
โอกับสี่บ้าสิลงลัง
อย่าลืม มันสีน้องรางดู
อืม
ปีกายก็ไล่ปีกายเหมือนกัน
ปีไก่เนาะปูปีที่แล้วปีปีหกสี่
ปีกายที่แล้วมา มาจีออก สี่สองสองแล้วที่สี่สี่สี่ดิที่ต่อมาเนี่ยโดนเติบห้องมาอีกแล้วมาแม่มาสิบสี่แต่ก็มาสี่ห้าแล้วก็หายตับเลยว่ะ
อืม
อืม
ขนาดเลย ก็บอกเจ็ดเป็นลงไปใช้มาเห็นบ่
อ่า
มันโง่มากอยู่เลยที่
เจ็บกลับขึ้นไปแล้ว
อ่าอย่าลืมว่าอ่าศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดเก้าเจ็ด
อ่า
โอ้หกเจ็ดอยู่เนาะปูเนาะ
วันมาหกเจ็ดอีกศูนย์ด้วยกัน
อืม
เห็นว่าศูนย์มาก
เอ้ย
อ่า
นับตั้งแต่สามศูนย์ศูนย์แปดไป
ครับ
บางวันเดียวก็มาศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด
โอ
มันมาสามศูนย์เองเอา
้ อ่า
นั่น เอ๊ะเลขมันเป็นยังไง
แล้วเป็นได้ไงเนาะ
มันเป็นไงเนาะ
อืม
วันแรกก็ไม่ตั้งแต่ศูนย์มาก็ไม่ศูนย์เป็นหลักร้อยเนาะศูนย์หกแปด
อืม ศูนย์บนศูนย์ล่างอีกเนาะ
เออก็มาหนึ่งเก้าห้าก็มาสามศูนย์ศูนย์แปด
อ่า อืม
ก็มาศูนย์เจ็ดศูนย์ห้านี่ก็มาสามศูนย์อยู่นี่หกเจ็ดอยู่นี่
ครับ <laughs>
อืม
โอ้ย
จักเป็นได้
เมื่อนี้มันจะมาจังซี่บัดนี้
อ่าก็นี่ต้องอยู่ในนี้เท่านั้น
เออไปอยู่นี่เท่านั้น
อืม
หามีตัวเดียว
ครับ
เรียกติดหางมัน เพราะว่ามันสิหนี
สิบหาปู
นี่นี่
สิบหาปูดิบ่
เออสิบห้านี่แล้วจะได้จะได้
ทิมบ่ได้ว่าซั่นปูว่า
อืม
แต่ว่าต้องหาเอาสองหกมาแทนแล้ว
อืม
อ๋อ
อืม
สองหก
อืม
อืม
สอง
ปูวงกลม สองตัวนึงตัวนี้แม่นบ่
ตัวนี้ผมกดตัวเดียววิ่งสอง
แล้ววิ่งสองบน
อืม
อืม
อ่า
อ๋อ
มีมีประกบผู้ใดมีเรียกกันมีจะคู่มีหนึ่งสองสามสี่ห้าเลย
ผู้ใดมักเม็ดเดียวก็ได้
ครับผม
ห้าคู่ตัวนี้มันหกคู่บ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดคู่ตัว
อืม เจ็ดคู่
ก็รู้อยู่ดอก
แต่ว่า
อืมคือว่า
เป็นตัวเดียวกัน
เออ
อ่า
คันศูนย์นั่นก็คือว่าสี่ศูนย์คือว่านี่แหละ
ตัวขั้นศูนย์ยังอยู่กะ
มาอีกแล้วศูนย์น่ะ
อ่า
ปูเอาแบบนี้แล้วบ้างนี่นี่
<laughs> อ่า
เออนั่นแหละ
ขั้นศูนย์สิยังเหลืออยู่ก็
อืม
เออก็สี่ศูนย์บัตร
คือสี่ศูนย์ศูนย์สี่นะพี่น้องเด้อ
ที่ว่าเป็นศูนย์หลักร้อยโอ้ที่ว่าเป็นศูนย์หลักสิบแบบนี้เลย
อืม
โอ
เนี่ยศูนย์หลักหน่วย
้ อืม
เออแต่สี่ศูนย์เนี่ยสิคือก็
อ่า ขั้นศูนย์
ถ้าที่แน่ๆอยากให้เรียนเรียนให้เรียน สองสี่กับสิบสี่นี่
โอ
สองสี่กับ้สิบสี่นะปูเนาะ
ล่าง เออเรียนไว้
สองสี่แล้วก็หนึ่งสี่
อืม
สลากกินแบ่งนะพี่น้องเพราะว่าลางเนาะ
อืม
บน
ปูเน้นลาง
บนเนี่ยเรียนสองหกกับ กับสี่สอง
อ่า
นี่นี่นะ
อืม
สิบสี่กับบอกวิธีได้ เออสิบสี่ล่างสิบสี่บนก็บอกว่าสิ่งนี้
อืมว่าบ่แน่บ่นอนเนาะครับเนาะ
วันนี้วันไหน
เอาครับผมเนาะตามที่พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อก็คือเพิ่นเน้น หนึ่งสี่แล้วก็สองสี่ เน้นไปที่ล่างครับผมเนาะสำหรับอ่า บนเนาะก็สองหกเม็ดเดียวเด้อพี่น้องเด้อปูเพิ่นเน้นให้จักหน่อยเนาะแต่เพิ่นเน้นย้ำว่าหนึ่งสี่สองสี่ไปหาสลากกินแบ่งไว้ เอาพี่น้องพิจารณาเบิ่งขั้นมักขั้นชอบตัวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ